สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2024 ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย ข้อท่องจำ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 13 อ่านอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 18 ถึง 19 อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีวิวรณ์บทที่ 20 ถึง 21 เข้าสู่ช่วงสิ้นปีอีกปีหนึ่งแล้ว และเชื่อว่าหลายๆ คนคงกำลังคิดว่าปีนี้จะเป็นอย่างไร หลายคนอาจเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างที่พวกเขาควรทำให้ดีกว่านี้ เป็นเรื่องปกติที่จะมีความรู้สึกเช่นนั้น เนื่องจากสามารถช่วยให้บุคคลตัดสินใจได้ดีขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามการจมอยู่กับอดีตนั้นไร้ผล ไม่มีอะไรจะได้จากการเสียใจกับอดีต ท่านที่รักถึงที่เวลาที่จะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังและเริ่มตั้งตารอถึงปีอันรุ่งโรจน์ที่อยู่ข้างหน้าท่าน ก่อนอื่นไม่ว่าท่านจะมีหรือไม่มีอะไรก็ตาม ท่านต้องขอบพระคุณเสมอ 1 เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 กล่าวว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย ใช่ สิ้นปีแล้ว และท่านปรารถนาให้ท่านทำอย่างนั้นดีกว่า แต่ถ้าท่านมองอย่างใกล้ๆ ท่านจะพบว่าท่านมีเหตุผลมากมายที่ต้องขอบพระคุณพระเจ้า หากท่านเสียชีวิตในระหว่างปี ท่านจะไม่ได้มาที่นี่เพื่อไตร่ตรองถึงอดีตด้วยซ้ำ มีเรื่องมากมายที่เราต้องขอบพระคุณพระเจ้า แสดงให้พระเจ้าเห็นว่าท่านรู้สึกขอบพระคุณ เพราะเมื่อพระเจ้าเห็นใจคนที่มีความกตัญญูและพระองค์เสด็จมาเยี่ยมเยียนคนผู้นั้นด้วยพรเสมอ 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 3 ข้อที่ 3 ถึง 15 ประการที่สองโปรดทราบว่าพระเจ้าทรงทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ สิ่งต่างๆรอบร่วมกันทำงานเพื่อให้เกิดผลดีของท่าน โรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 พระเจ้าสามารถเปลี่ยนสิ่งใดก็ตาม ที่ท่านมองว่าเป็นการสูญเสียให้กลายเป็นกำไรของท่านได้ เมื่อโยเซฟถูกโยนเข้าคุก ในปฐมกาลบทที่ 39 ข้อที่ 20 ดูเหมือนว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายสำหรับเขา แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เขารู้ว่าคุกเป็นบันไดขั้นหนึ่งในการก้าวขึ้นเป็นผู้ครอบครองของประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้น อย่าตัดสินตัวเองจากภายนอก จงเอาพระเจ้าเข้ามาเป็นปัจจัยชีวิตของท่านเสมอ เมื่อท่านทำเช่นนี้ ท่านจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ และพระพรอันมหาศาลของพระองค์จะตามมา อย่างไรก็ตามหากท่านดำเนินชีวิตในบาป อย่าคาดหวังว่าพระเจ้าจะช่วยท่านเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ พระองค์ตรัสไว้ในอิสยาห์บทที่ 3 ข้อที่ 11 ว่า วิบัติแก่คนอธรรม ความร้ายกาจจะตกแก่เขา ซึ่งหมายความว่า จะไม่เป็นผลดีกับใครก็ตามที่อยู่ในบาป ในทางกลับกัน พระคัมภีร์กล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่ 3 ข้อที่ 10 ว่า จงบอกคนชอบธรรมว่าเขาทั้งหลายจะเป็นสุข ท่านที่รัก หากท่านต้องการสัมผัสพระพรของพระเจ้าในปีหน้า จงตัดสินใจดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกวัน ข้อปฏิบัติ ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าทุกวันในปี 2025 แล้วทุกอย่างจะดีกับท่าน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า